สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็มีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแล้ว คุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีสิงห์ท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไปแต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่เลย มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาคุณตัดใครจากคนบางใครบางคนจากความสัมพันธ์ไปเนาะพอรู้ดีว่าเขาไปทำอะไรลับหลังคุณรู้ดีทุกอย่างพฤติกรรมไม่ดีอะไรไม่ดีคุณเลยตัดแล้วก็รู้สึกพอไปละไม่เอาละฉันขอไปเริ่มต้นใหม่ๆนะครับพอคุณตัดไปเท่านั้นแหละนะกำลังบางท่านไปเริ่มต้นไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินบางท่านไปโฟกัสกับคนใหม่ๆแล้ว เขาก็มีการกลับมานะครับพยายามอยากกลับมาอยู่นะแต่คุณก็ไม่ไปสนใจแล้วเนาะเขาจะอยากกลับมาหรือไม่กลับมาคุณก็ไม่สนใจทั้งสิ้นนะครับในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ30 เมษาประมาณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงประมาณ30 เมษาเขาเองพยายามจะอยากกลับมามากเลย พยายามแสดงตัวตนบางท่านบางคนพยายามเรียกร้อง มากๆนะครับในช่วงนี้ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเนาะไม่ว่าเขาจะพยายามแสดงตัวตนยังไงบางทีก็ กดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์หรือโพสต์ประเด็นอะไรในเฟซในสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่สนใจทั้งสิ้นคุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ทำไปฉัน ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฉันไม่ได้วิ่งตามเธอแล้วตอนนี้เธอทำอะไรก็เรื่องของเธอเลยฉันไม่สนใจทั้งสิ้นนะคุณเขาเองก็ค่อนข้างผิดหวังไปที่คุณรู้สึกไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไร ไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรสนใจประเด็นที่เขาพยายามโพสต์ถึงเลยนะครับหรือสื่อถึงเลย เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูการในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็ไม่ <coughs> อยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์แล้วล่ะเพราะคุณรู้สึกว่ามันพอแล้วอ่ะมันอิ่มตัวมันเอียนมันอิ่มหมดแล้วตอนนี้ฉันกำลังไปได้ดีกับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือบางท่านไปสนใจคนใหม่ๆฉะนั้นกับคนนี้มันเหมือนพอแล้วอะ คุณรู้ไฟรู้พุงรู้พฤติกรรมเขาทุกอย่างฉะนั้น ไม่ได้อยากกลับไปนะโอเคมันเป็นอดีตที่เคยหอมหวานแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วนะครับโอเคมันเคยมีโมเมนต์ที่ดีแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วนะครับและช่วงปัจจุบันแล้วเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองยังคาดหวังอยู่เลยอยากให้คุณกลับมาดูแล take care เอาใจใส่เขาไม่อยากให้คุณไปสนใจคนอื่นนะ ไม่อยากให้คุณไปเริ่มต้นกับใครด้วยซ้ำแล้วก็มีความหึงหวงแล้วก็กำลังคิดอยู่ด้วยว่าจะทำยังไงดีเพื่อให้คุณกลับมาสนใจเขา จะทำยังไงดีเนาะเพื่อให้คุณกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะเขาคิดว่าคุณเองก็ยังสามารถกลับมารักเขาได้อยู่กลับมาสนใจเขาได้อยู่เขาคิดอย่างนั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1-7 พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างคำทำนายระหว่างวันที่8-15 พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 1-7 พฤษภาคมก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างเอ่ย 1-7 พฤษภาคมช่วงนี้สิงห์ไม่สนใจเขาเลยไปสนใจเรื่องอื่นแทนเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนที่คุณกำลังดูใจพูดคุยอยู่ด้วยนะครับเพราะคุณรู้สึกไม่อยากกลับไปแล้วกับคนนี้เบื่อไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้ฉันพอแล้วดีกว่าไหมโอเคแหละนะเคยรักเคยอะไรนี่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะเพราะไม่อยากเจอคนนิสัยไม่ดีนะคนนิสัยไม่ พฤติกรรมที่ทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณไม่อยากเจอคนคนนี้อีกแล้วนะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าฉันเป็นอิสระฉัน happy กับทางเดินใหม่แล้ว happy กับคนใหม่ๆแล้ว happy กับเรื่องการงานการเงินแล้วอะไรเงี้ยคุณมองอย่างนั้นแล้วนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคน มีการเริ่มต้นใหม่ เขาเองก็ได้แต่เฝ้ารอแล้วก็รู้สึกค่อนข้างหดหู่ในช่วงนี้ และระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมล่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะชาวสิงห์ ช่วงนี้ชาวสิงห์นะ <laughs> เขาเองจะพยายาม ติดต่อมาทางใดทางหนึ่งบาง กดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์สร้างประเด็นทางสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เนาะบางท่านให้บางท่านบางคนเขาให้เพื่อนคุณหรือคนรู้จักเนี่ยติดต่อมาถึงคุณด้วยนะสื่อสารมาถึงคุณเพื่อจะดูเชิงคุณเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้คุณก็รู้สึก ทำยังไงไม่สนใจเนาะเพราะคุณไม่อยากกลับไปแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่ารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณไม่เหมือนเดิมกับเขาแล้วนะ ไม่อยากกลับไปเสียใจไปเจ็บใจกันอีกแล้วฉะนั้นคุณจะนิ่งเฉยไปเลยนะครับมันทำให้เขาค่อนข้างเสียใจแล้วก็ผิดหวังช่วงนี้เขาจะสะเทือนใจมากเลยเนาะเพราะเขาค่อนข้างคาดหวังว่าคุณจะกลับมาพูดคุยเขามากๆพอคุณเงียบนิ่งไปไม่สนใจไปเขาจะสะเทือนใจมากๆในช่วงระยะเวลานี้ ก็จบการดูดวงเรื่องการความรักของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า